และถ้ากลับมาดูบรรยากาศของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่าวันนี้เราได้เห็นความคึกคักของป้ายหาเสียงและการขึ้นเวทีปราศัยแต่คู่ขนานกันในต่างจังหวัดก็เกิดกระแสความสนใจซึ่งเป็นความสนใจเกี่ยวเนื่องกับการกระจายอำนาจนะคะศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลค่ะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เปิดเผยชุดสำรวจชุดหนึ่งที่น่าสนใจเป็นผลสำรวจของประชาชนคนต่างจังหวัดนะคะในชุดคำถามที่เขาบอกคนต่างจังหวัดพร้อมไหมที่จะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นของตัวเองคุณพร้อมหรือยัง ในชุดคำถามนี้นะคะมีการถามว่ารู้สึกอย่างไรต่อการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครกลุ่มตัวอย่างร้อยละ 33.97 ค่ะบอกว่าผู้ว่าจากการเลือกตั้งตอบสนองความต้องการของประชาชนได้มากขึ้น ร้อยละ 20.14 เรียกร้องให้เลือกตั้งผู้ว่าในต่างจังหวัดด้วยนะคะและร้อยละ 19.15 บอกว่านโยบายที่ดีจะสามารถทำได้จริงหรือไม่ดูเหมือนว่ายังมีความไม่มั่นใจล่ะค่ะแม้ว่าการเลือกตั้งจะเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่คนอยากจะได้แต่ก็ยังไม่มั่นใจเต็มที่ว่าหาเสียงกันไปแล้วเลือกกันไปแล้วจะทำได้ไหมเพราะอำนาจมีอยู่ในมือของคุณจริงไหมนี่เป็นคำถามสำคัญนะคะกทม.กำลังจะมีผู้ว่าจากการเลือกตั้งคนใหม่ค่ะ ส่วนหลายจังหวัดก็กำลังจะได้ผู้ว่าจากการแต่งตั้งคนใหม่เช่นกันช่วงเดือนกันยายนนี้ตามวาระการโยกย้ายตำแหน่งนะคะมีหลายคำถามเลยค่ะว่าจะทำยังไงให้ผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งทำงานตอบสนองคนในพื้นที่ได้มากที่สุดและแก้ไขปัญหาได้อย่างต่อเนื่องที่สุดนี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทีเดียวนะคะโดยหนึ่งในความไม่ต่อเนื่องก็คือ อยู่กันแบบแป๊บๆค่ะอยู่แป๊บแล้วย้ายอยู่แป๊บแล้วย้ายยกย้ายตามวาระงานนะคะก่อนหน้านี้ทางดร.ณัฐกรวิทิตานนท์ท่านเป็นอาจารย์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ท่านรวบรวมระยะเวลาของผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือตอนบนตั้งแต่ปี 2540 จนถึงปี 2564 รวบรวมเอาไว้เป็นข้อมูลด้านหลังดิฉันนี้ค่ะคุณผู้ชมนึกภาพนะคะในรอบ 25 ปีคุณผู้ชมลองดูว่ามีจังหวัดไหนที่ มีผู้ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามากที่สุด กลุ่ม 8 จังหวัดภาคเหนือนะคะถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้คงจะเป็นลำปาง 18 คนผู้ว่าเปลี่ยนไปแล้วในรอบ 25 ปีนะคะพะเยา 18 คนค่ะ แพร่ด้วย 18 คนนะคะเชียงใหม่เชียงรายก็ไม่น้อยหน้า 16-17 คนนะคะลำพูนเช่นกัน 17 คนส่วนแม่ฮ่องสอนเปลี่ยนไปแล้ว 14 คนค่ะ น่าสนใจค่ะการเปลี่ยนบ่อยๆแบบนี้ความต่อเนื่องในการบริหารงานเป็นอย่างไรนั่นเป็นประเด็นที่คนในพื้นที่ตั้งคำถามมาอย่างต่อเนื่องนะคะ